รีวิว Samsung Galaxy A ห้าสี่ รุ่นพี่ ซีรีส์ A ใช้ไรมาก สวัสดีครับ ผมป๊อปนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง White Balance นะครับ และแล้ววันนี้ก็มาแล้วนะครับ กับมือถือรุ่นพี่อย่าง Samsung Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี วันนี้ผมหยิบมาทั้งสองสีเลยนะ มาให้คุณผู้ชมได้ดูกัน จะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันครับผม อันดับแรกก่อนเลยนะครับ ขอเท้าความไปก่อนนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสี่ มาเนี้ย Samsung ก็ได้เปิดตัวไปไม่ว่าจะเป็นรุ่น flagship เรือธงใช่ไหมครับ อย่าง Galaxy เอส ยี่สิบสาม Series แล้วก็น้องเล็กของ Series A ก็คือ เอ สิบสี่ กับ เอ สิบสี่ ห้า จี นะครับ แล้ววันนี้ Samsung ก็ได้เปิดตัวมาอีก สอง รุ่นเช่นกันนะครับ A สามสี่ ห้า จี แล้วก็ A ห้าสี่ ห้า จี แต่วันนี้ที่ผมหยิบมารีวิวก่อนเลยเนี่ย จะเป็นมือถือ Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี ตัวนี้ เนื่องจากว่าเจ้าตัว Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี ตัวเนี้ยที่ผมนำมารีวิวในวันนี้นะครับ ยังไม่ได้มีการวางจำหน่ายจริงนะ เพียงแต่ว่าจะอยู่ในช่วง Pre-order นะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าใครที่ดูคลิปนี้แล้ว แล้วถ้าเกิดไป Pre-order เนี่ยจะได้รับอัปเกรดความจุให้ฟรีนะครับ จาก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก เป็น สองร้อยห้าสิบหก กิก เพราะเนื่องจากว่าในมือถือปัจจุบันของเราเนี่ย Storage ที่เราใช้งานกันอยู่นะครับ ยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเนี่ยเป็น basic พื้นฐานแล้ว แล้วก็หลายคนเนี่ยอาจจะทะลุไปถึง สองร้อย กิกแล้ว หรือเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกไปแล้วนะครับ ถ้ารวม เอส ดี card ที่เราใส่อะนะ ตอนนี้ทาง Samsung ก็เลยเปิดจอง Pre-order A ห้าสี่ ของเราก่อน เพื่อให้รองรับกับการใช้งานในอนาคตของเรานะครับ ว่าแล้วอย่ารอช้าครับ จากที่ผมสาธยายมาไปดูสเปคข้างในกันก่อนเลยดีกว่าครับว่ามันมีดีอะไรบ้าง มาเริ่มกันที่วัสดุดีไซน์กันก่อนเลยนะครับ เจ้าตัวมือถือ Samsung Galaxy A ห้าสี่ ของเรา วันนี้ผมก็หยิบมาทั้งสองสีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีม่วงกับสีเขียว จริงๆอ่ะมันมีทั้งหมดสามสีนะ มีสีดำอีกสีหนึ่ง อันดับแรกเลยนะครับ บอกก่อนเลยนะครับว่าเจ้าตัว Galaxy A ห้าสี่ มีรูปแบบหน้าตาละไม้คล้ายคลึงเหมือน เอส ยี่สิบสาม เด๊ะเด๊ะ คือเนี่ย ถ้าใส่เคสเข้าไปเนี่ย ดูไม่รู้เลยนะ เอาแค่ผมวางไว้แบบเนี้ย คุณผู้ชมเห็นไหมว่าดูไม่ออกเลยนะ ว่านี่มันคือ A ห้าสี่ อ่ะ ถ้าตัดสีม่วงออกไป เหมือนไหม คุณผู้ชมคิดว่ามันคือ เอส ยี่สิบสาม สีพิเศษไหม ที่เราเห็นกันอยู่ในเว็บไซต์อ่ะ คือแบบ ไม่ได้ไม่ได้ว่าแค่รูปทรงเหมือนนะ แต่ผมจะบอกว่า ดีไซน์ของเขา งานประกอบของเขาเนี่ย มันทำออกมาแบบพรีเมียมมากๆ ไม่คิดว่ามือถือ Samsung Galaxy Series A เนี่ยจะพรีเมียมได้ขนาดนี้ อันนี้ผมไม่ได้อวยเลยนะ ผมบอกก่อนเลยนะครับว่าถ้ามันไม่ได้พรีเมียมจริงๆ ไม่ได้สวยจริงๆอ่ะผมจะแบบไม่ค่อยชมอะไรมากมายเรื่องวัสดุ แต่เนี่ยคือเห็นครั้งแรกคือแบบ เฮ้ย มือถือ ซีรีส์ A ของเราราคาหมื่นกว่าบาท ประกอบงานได้ขนาดนี้เหรอ คือดูสวยมาก คุณผู้ชมดู ผมให้ดูใกล้ๆก่อนเลยอ่ะ เป็นไง คือแบบ สวยไหม ฝาหลัง มาดูขอบด้านข้างบ้างนะครับ ตัวขอบด้านข้างตัวนี้เป็นวัสดุที่เป็นผสมกับตัวรีไซเคิลนะครับ แต่จะเป็นรีไซเคิลบางส่วนนะ แล้วนอกนั้นก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับผสมกัน อันนี้พอร์ตชาร์จเป็นพอร์ต Type C อยู่แล้ว basic พื้นฐานนะครับ รองรับระบบชาร์จไฟ ยี่สิบห้า วัตต์ด้วยนะ ตัวนี้ลำโพงเนี่ยจะเห็นว่ามีด้านล่างหนึ่งตัวใช่ไหม แต่จริงๆแล้วอ่ะเขาให้มาข้างบนอีกตัวหนึ่งด้วย แล้วคุณผู้ชมดูนะครับลำโพงนี่ ผมให้คุณผู้ชมดูก่อน มองเห็นหรือเปล่า คือ บอกเลยนะครับว่ามือถือซีรีส์ A ราคาหมื่นกว่าบาทย้ำนะหมื่นต้นๆ แต่ดู เห็นลำโพงไหม คือเก็บงานลำโพงแนบหูของเราเนี่ย ไม่เห็นเลย คือแบบเนียนมาก คุยโทรศัพท์เนี่ย หลายคนแบบ เฮ้ยมันมีลำโพงหรือเปล่าวะ คือจริงๆอ่ะ งานแบบเนี้ย ปกติเราจะเห็นในซีรีส์ S ใช่ไหม หรือ แซด ห้า แซด สี่ เนี่ย ที่ทำออกมาแบบไม่ค่อยเห็นรูลำโพงอ่ะ เหมือนเหมือนลำโพงอยู่ใต้จออะไรประมาณเนี้ย แต่นี่ พอเป็น A ห้าสี่ ตัวนี้ ทำได้ดีกว่าเดิม เอ ห้าสาม อ่ะ คุณผู้ชมลองไปดูนะ ยังเห็นนะ เอ เจ็ดสาม อะไรพวกนี้หรือว่า รุ่นล่างๆเนี่ย รุ่นก่อนๆเนี่ย ยังเห็นลำโพงแบบยังไม่ค่อยแบบเก็บรายละเอียดได้ดีมาก แต่อันนี้คือ มองไม่เห็นนะครับ เก็บเนียน อันนี้ชม เยี่ยม ตัดมาครับ มาดูในส่วนของหน้าจอบ้างนะครับ มือถือ Samsung Galaxy A ห้าสี่ ตัวเนี้ย ให้ความละเอียดหน้าจอมาอยู่ที่ Full เอช ดี นะครับ เป็น Full เอช ดี Plus แล้วก็เป็นหน้าจอ Super AMOLED ด้วย ค่าความสว่างของหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพัน นิต ถามว่าเราเอา หนึ่งพัน นิตแล้วไปทำอะไร เวลาเราอยู่ในที่แสงแดดใช่ไหมครับ อยู่ในที่กลางแจ้งเนี่ย ยังรองรับแสงที่สะท้อนเข้ามา ทำให้เราอยู่ในที่กลางแจ้งเนี่ย แล้วเรายังมองหน้าจอของเราเห็นได้ชัด ปกติเคยไหม เวลาเราไปเที่ยวต่างจังหวัด แล้วแล้วเราหยิบมือถือมาถ่ายรูปเนี่ย มองไม่เห็น นั่นแหละครับ เพราะว่าค่าความสว่างของหน้าจอมันไม่ถึง แต่ตัวนี้ให้ค่าความสว่างมา หนึ่งพัน นิต ถือว่าสว่างแล้วนะ เพราะว่ามือถือ Samsung Galaxy A ห้าสาม เนี่ย ค่าความสว่างอยู่ที่ แปดร้อย นิตเอง แต่ตัวนี้ให้เพิ่มขึ้นมา ทำให้สู้แดดได้ดีกว่าเดิมนะครับผม Refresh Rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ หน้าจอเป็น Full เอช ดี Plus Super AMOLED นะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะ ตัวนี้ เขาเคลมมาว่าเป็นระบบทัชสกรีนแบบมอเตอร์ทะแยง ทำให้การทัชเนี่ยมันดู smooth มากขึ้น อันนี้ผมยังไม่ได้ลองดูว่าเมื่อเทียบกับ เอ ห้าสาม เนี่ยมันแต่มันจะเสถียรกว่ากัน มันจะติดมือมากน้อยแค่ไหน อันนี้ผมยังไม่ได้ลอง อันนี้ต้องขอโทษด้วย แต่เดี๋ยวผมจะไปลองแล้วลองมาเล่นให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ ตัวนี้ A ห้าสี่ ให้สเปคมาอยู่ที่แรมแปดกิก ความจุอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกนะครับผม ยังรองรับ การกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกเจ็ด ได้นะครับ และตัวนี้เป็น Hybrid SIM Slot สามารถใส่หนึ่งซิมและใส่ เอ ส ดี card เพิ่มขึ้นได้ หรือใครที่ใส่สองซิมก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ตัว A ห้าสี่ ห้า จี อย่างที่ผมบอกไปต้นคลิป จะมีให้เลือกถึงสองความจุก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กับ สองร้อยห้าสิบหก แต่ สองร้อยห้าสิบหก อ่ะ ผมไม่การันตีนะว่าจะมีขายจริงไหม อาจจะมีเฉพาะในช่วง Pre-order ถ้าใครที่คิดว่าจะเอา A ห้าสี่ จริงๆแล้วอ่ะ ผมแนะนำให้รีบไปจองในช่วง Pre-order นะ ไม่อย่างนั้นคุณผู้ชมอาจจะต้องมาซื้อ เอ ส ดี card เพิ่มเติมนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่มาในเรื่องของ เอ ส ดี card หรือความจุเนี่ย อาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ถ่ายรูปเยอะเนี่ย ก็ไม่ต้องไปสนใจตรงนั้นไปนะครับผม ตัวนี้ A ห้าสี่ ห้า จี ยังมาพร้อมกับ Wi-Fi หก ด้วยนะ รองรับ Wi-Fi หก ถามว่าดียังไง speed รองรับอินเทอร์เน็ต speed ที่เร็วขึ้น เสถียรมากขึ้น แล้วก็กินแบตน้อยลงด้วย ปกติ A ห้าสาม รองรับ Wi-Fi ห้า ตัวนี้ให้ Wi-Fi หก นะครับ น้ำหนักตัว A ห้าสี่ ห้า จี ของเราเนี่ย อยู่ที่ประมาณ สองร้อย กรัมนะ ตามสเปคที่ Samsung เคลมมานะครับ ประมาณ สองร้อยสอง กรัมนิดๆนะครับผม แต่ถามว่าผมถือด้วยมือเปล่าเนี่ย ก็ไม่ได้หนักนะ แต่ จับแล้วกระชับมือมากกว่า รู้สึกว่าตัวเนี้ย แข็งแรง เท่านั้นยังไม่พอนะครับ กับมือถือ Samsung Galaxy A ห้าสี่ ตัวนี้ยังมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ One ยู ไอ ห้าจุดหนึ่ง หรือ Android สิบสาม เวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ และยังมาพร้อมกับขุมพลัง Exynos หนึ่งสามแปดศูนย์ มีการอัปเกรดขึ้นมานะครับ ทำให้ตัว ซี พี ยู เนี่ยเร็วขึ้น ประหยัดไฟมากขึ้น และรวมไปถึงตัวเซ็นเซอร์ของกล้องด้วยนะ ตัวนี้ให้กล้องความละเอียดมาอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านนะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าใครที่ดู มือถือของเราในตอนที่เรารีวิว A ห้าสาม หรือ เอ เจ็ดสาม อะไรพวกนี้จะให้กล้องมา สี่ ตัว ห้า ตัวใช่ไหม แต่ตัวนี้ให้มา สาม ตัว แต่ถามว่าให้มา สาม ตัวแล้วมันแตกต่างกับมันด้อยกว่ายังไง ผมบอกเลยนะครับว่า ในขณะเดียวกันเนี่ย ปีนี้ Samsung อ่ะอาจจะให้กล้องมาไม่ได้เยอะเหมือนปีก่อนๆ แต่ตัวนี้มีการพัฒนาตัวเซ็นเซอร์ของกล้องเนี่ยทำให้ความสว่าง ในการถ่ายในที่แสงน้อยทำได้ดีกว่าเดิมนะครับผม รวมไปถึง มีใส่การสั่นมาให้เนี่ยทำให้นิ่งขึ้นกว่าเดิม เดี๋ยววันนี้ผมจะมีทดสอบให้ดูในช่วงท้ายคลิปนะครับว่ามือถือ Samsung Galaxy A ห้าสี่ เนี่ยถ่ายในที่แสงน้อยแล้วเป็นยังไงบ้าง แล้วรวมไปถึงถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค ออกมาแล้วคุณภาพเป็นยังไง อันนี้ผมต้องบอกกันนะ ตัวกล้องเนี่ยตัวเมนตัวนี้คือ ห้าสิบ ล้าน แล้วก็มาเป็นเลนส์ ultra wide อยู่ที่ สิบสอง ล้านนะครับ แล้วก็เลนส์ macro อีก ห้า ล้านนะครับ แล้วก็มีแฟลชให้นะ ตัวกล้องหน้าให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านนะครับ ยังถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค กล้องหน้าได้ด้วยนะ อันนี้ว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะสำหรับมือถือ Samsung Galaxy A ห้าสี่ เนี่ยในราคาหมื่นต้นๆ ให้ความละเอียดสูงในการถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง ถือว่าเนี่ยคุ้มนะครับ เหมาะกับยุคนี้จริงๆ ว่าแล้วเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับว่าผมถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเนี่ย แล้วรวมไปถึงถ่ายภาพนิ่งในที่แสงน้อยเนี่ยเป็นยังไง ไปดูกันครับ
และนี่ก็เป็นการทดสอบถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค บนกล้องหน้าผ่านเจ้าตัว Samsung Galaxy A ห้าสี่ นะครับ ให้คุณผู้ชมดูนะครับว่าให้ภาพเป็นยังไงบ้าง นี่ อันนี้คือกล้องหน้านะครับ ถ่ายระดับ โฟร์ เค นะ คราวนี้ผมจะเปลี่ยนไปเป็นกล้องหลังกันบ้างนะครับ อันนี้เป็นการถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค จากกล้องหลัง A ห้าสี่ นะครับ ด้วยความละเอียดอยู่ที่ โฟร์ เค นะครับ อันนี้ผมจะลองเดินดูบ้างเป็นไงครับ อันนี้ผมไม่ได้เปิดกันสั่นนะ ผมจะใช้มือถือธรรมดาถ่ายนะครับ อืม ถ้าคุณผู้ชมเห็นเงานะครับ ผมจะถือแค่มือเดียวนะครับ แล้วก็เดินถ่ายไป
เป็นไงบ้างครับกับการรีวิววันนี้ หวังว่าทุกคนนั้นจะชอบนะครับ ส่วนใครที่ดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมารีวิวสั้นๆให้ดูกันก่อน ส่วนคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปทำการเจาะลึกว่าเจ้าตัวมือถือ Samsung Galaxy A ห้าสี่ ตัวเนี้ยให้ความแตกต่างจาก A ห้าสาม ยังไงบ้าง รวมไปถึง A สามสี่ ที่เปิดตัวมาแล้วด้วย เดี๋ยวผมจะไปทำการบ้านมาแล้วมาทำการรีวิวให้ให้ดูกันนะครับว่า A สามสี่ ที่เปิดตัวมาพร้อมกับ A ห้าสี่ เนี่ยมันมีอะไรที่แตกต่างกันบ้าง บอกก่อนเลยนะครับว่าเหมือนกันเด๊ะ <laughs> ใบให้เหมือนกันเด๊ะ แต่ราคาผมยังไม่ได้บอกนะว่าราคาเท่าไหร่ ส่วนเจ้าตัว Galaxy A ห้าสี่ เนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งคอมเมนต์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ เพราะว่าวันที่ผมมารีวิวเนี่ยเขายังไม่ได้เปิดตัวว่าตัวเนี้ยราคาอยู่ที่เท่าไหร่ แต่คิดว่าน่าจะอยู่ที่หนึ่งสาม ปลายๆแหละ น่าจะถูกกว่าเดิมด้วย ใครที่ดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจผมหน่อยนะ แล้วตอนนี้ช่องของเราอ่ะก็มีระบบสมาชิกแล้วด้วย หวังว่าคลิปนี้ทุกคนน่าจะชอบกันนะครับ คลิปหน้าอยากให้ผมทำคลิปอะไร อยากให้ผมไปเจาะลึกเจ้าตัว A ห้าสี่ ในฟังก์ชันไหนบ้าง คอมเมนต์กันเข้ามาเลยนะครับ อยากให้คุณผู้ชมคอมเมนต์เข้ามาหน่อย ผมจะได้รู้ว่าผมควรทำคลิปไปในทิศทางไหน หรือควรปรับปรุงตรงไหนบ้าง คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ